ไม่รู้ว่าคนเลี้ยงแมวบ้านอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถึงเวลานอนทีไรโดนแบบนี้ทุกทีท่าแรกท่าผีอำหรือหัวถึงหมอนปุ๊บอำทันทีผีดุสุดๆ ไม่รู้จะรักขนาดไหนหายใจไม่ออกแล้วโว้ยท่าที่สองท่าคู่รักโอ้โหรักกันมาจะเกินกิน ถ้าแมวบ้านไหนได้แมวแบบนี้นะทำบุญมาดีแต้มบุญสูงมากท่าที่สามขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนบ้านไหนมีแมวแบบนี้นะแสดงว่าน้องรักเจ้าของมากยอมให้พุงนิ่มๆอุ่นๆให้ทาสได้หนุนนอนได้หลับสบายฝันดีท่าสุดท้ายท่าแมวเปรตโอ้ยทาสบ้านไหนเจอแบบนี้การันตีได้เลยตี 4ยังไม่ได้นอนโอ้ยเล่นกันทั้งคืนเหยียบหน้าเหยียบตาสิ่งเดียวที่เมตตาปราณีคือไม่ลงเล็บตีนบนหน้าของเราโอ้ยเจ็บวันให้เล่นไม่เล่นจะนอนหลับทั้งวันกลางคืนถึงเวลานอนทำไมไม่นอนเล่นอะไรกันอ
กลาง โอีโอ
กโอ้ที่แต่พี่ต้อง CEO ของอาหารแมวพอดีเขาส่งกล่องสุ่มของเล่นของฝากจากเซี่ยงไฮ้มาให้เด็กๆนี้เองทาดาโอ้โหเปิดออกมาเป็นของเล่นเอาไว้ฝึกทักษะน้องหมาน้องแมวเล่นก็ง่ายมากแค่เอาขนมหรืออาหารที่น้องชอบนะโดยป๊าใช้พอดีฮอลิสติกสูตรปลาทูน่าแล้วก็เนื้อคอโคไดปกติน้องๆเขาก็จะมีทักษะการดมกลิ่นนะเราสามารถเอาอาหารซ่อนแบบนี้น้องก็สามารถคุ้ยกินได้ขอบคุณอาหารแมวพอดีและพี่ต้องด้วยนะครับ
ท่า วิธี